วันนี้นะครับจะมาไขข้อสงสัย ความรู้ทัน จากท่านน้อย ทนายเนี่ยต้องยื่นฟ้องแน่ เหตุใด ข้าพเจ้านายสุทธิภาสศรีกูกามีความรู้ป.6 และเรียนไม่จบชั้นม.3 ด้วยซ้ำแถมยัง เคยถูกดำเนินคดีอาญาพรบยาเสพติดวัตถุออกฤทธิ์ให้จิต ให้โทษ ออกฤทธิ์จิตและประสาท ประเภทหนึ่งครอบครองไว้เพื่อจำหน่าย16 เม็ด <coughs> โทษ4 ปี 6 เดือน รับสารภาพเหลือ2 ปี 3พ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 63และแถมยังกระทำผิดซ้ำมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง พกพาไปในที่สาธารณะ ชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควร จำข้าพเจ้าเนี่ยให้การปฏิเสธชั้นพนักงานสอบสวน โดยเข้าใจว่าอาวุธปืนได้รับอนุญาตถูกกฎหมาย จากร้านค้า ศาลตัดสินน่ะ จำคุก10 เดือน จำคุก10 เดือน ถามว่าทำไมถึงจำคุก10 เดือน ข้าพเจ้าเนี่ย ให้การปฏิเสธในชั้นโรงพัก ปกติโทษอาวุธปืน6 เดือนรับสารภาพ6 เดือน บวกกระทำผิดซ้ำ1 ใน 3เป็น8 เดือน แล้วก็ให้การปฏิเสธอีก2 เดือน10 เดือนพอดีนะครับ นี่คือความเป็นธรรม <coughs> ดังนั้น ทนายเนี่ย จึงคัดค้านต่อศาลว่า ถ้าเปรียบเทียบกับ ทนายเดชาทนายอัจฉริยะเนี่ย กับนายสุทธิภาสเนี่ย ความรู้ทนายเนี่ยสูงกว่า จริงๆแต่โง่ไม่มีความเป็นธรรม ดังนั้นข้าพเจ้าเนี่ยมีสิทธิ์ทางสายเลือดเต็มตัว เพราะว่าข้าพเจ้าเนี่ยโสด จึง ขอขึ้นรับตำแหน่งผู้พิพากษา เพราะว่า ท่านปู่ทรของข้าพเจ้าเนี่ย เมื่อก่อนเป็น อัยการ เมื่อปีประมาณ 2547 ได้นำตัวคนผิดมาลงโทษโดยอย่างเป็นธรรม จึงได้โควต้า แล้วทั้งนี้ข้าพเจ้าเนี่ย เป็นคนค้นหรือตรัสรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ก่อนจะปรินิพพาน และได้เปิดเผยแก่นาค ที่จะบวช ข้าพเจ้าเปิดเผยว่า ให้นาค สวดมนต์สะกดให้ถูกออกเสียงให้ชัดก่อนที่พ่อแม่จะกราบไหว้ ข้าพเจ้าเนี่ยมีสิทธิ์ขึ้นเป็นผู้พิพากษาอย่างเต็มตัวตามกฎหมายและกฎกระทรวงศาลยุติธรรมที่ได้บัญญัติไว้ใช่ไหมทนาย ใช่ไหมฮะ ไม่ต้องห่วง ท่านน้อยเนี่ย ไม่ได้ใจร้ายใจดำที่จะประหารชีวิตหรอก หมิ่นเบื้องสูงอ่ะ เข้าใจว่าทำเพื่อเลี้ยงครอบครัว เพื่อเลี้ยงลูก ที่ทำลงไปอ่ะ แต่ให้สำนึกกะลาหัวไว้ ว่าให้รู้จักที่ต่ำที่สูง อย่าได้มาแหยม เรียนทนายมาเนี่ยเรียนกฎหมายมาเนี่ยคิดจะสู้ใคร ใช่สู้ศาลไหม ฮะเดชาตั้ม อัจฉริยะ คิดได้ยังไง บอกไว้ก่อนนะคิดจะสู้ศาลเหรอ ขออภัย ในถ้อยคำไม่สุภาพเรียนท่านผู้ใหญ่กฎกระทรวงศาลยุติธรรม จึงเรียนมาเพื่อขออนุมัติให้ข้าพเจ้า โดยใช้ฉายา เป็นท่าน ผู้น้อยร้อยตำรวจตรี สุทธิภาสศรีกูกาสิงห์ เข้ารับราชการเป็นผู้พิพากษาและตำรวจ ในการ ในหน่วยงานลับ ดังนั้น คำว่าอะไรก็ได้ที่นายสั่ง เนื่องจากข้าพเจ้าเป็นคนชั้นผู้น้อย เคยต้องโทษมาแต่ว่า มีโควต้า ขอรับแค่ตำแหน่ง ที่ได้รับการแต่งตั้ง เป็นทางการจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและผู้ใหญ่ของทุกหน่วยงานราชการ โดยขอรับเงินเดือนแค่ 6,000 บาท 6,000 บาทเนี่ยตลอดอายุราชการเพื่อให้บุตร เด็กหญิงกรกนกศรีกูกามีค่าขนมเรียนจบม.3 เพื่อตอบพยาบาลหรือว่า นักเรียนนายร้อยตำรวจ แล้วขอทุนฟรีแค่นั้น ขอพระองค์ในหลวงรัชกาลทุกรัชกาลใต้ฟ้ารัชกาลที่10ทรงโปรดประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าและบุตรสาวและ กติกด้วยเถิด ข้าพเจ้ารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณบัดนี้ เข้าใจนะทนาย ทีเนี้ย เขาเรียนจบแค่ม.3 และมีความเป็นธรรม และพอคู่ครอง โอเค